สวัสดีคุณ จิรดานะคะ นี่ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ นี่คือน้องนับดาว มองกล้องด้วยแรดจริงๆนะคะ โอเค <laughs> พร้อมแล้วฮะ โอเค โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studios ช่องหนังสำหรับคนรักหนัง คลิปนี้เรามาอัปเดตข่าวนะคะ ข่าวหนัง เรามาพูดถึงหนังกันบ้าง มันมีแต่ข่าวเลื่อนใช่ไหมหดหู่ วันนี้เราจะมาพูดถึงภาพที่หลุดออกมานะคะ ของ Godzilla versus Kong มีตารางฉายวัน Official ในตอนนี้นะคะ ได้วันของ อ่า Matrix ภาคสี่เก่า ก็คือ ยี่สิบเอ็ด เมษคือเดือนอะไรวะ ยี่สิบเอ็ด พฤษภานะคะ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ปีหน้านะคะ ปีหน้าถ้ามันไม่เลื่อน มันอาจจะเลื่อนอีกก็ได้ เพราะว่าดูวี่แววแล้ว โอ้ อีกนานนะคะ <laughs> เอามาดูภาพ ภาพที่มันหลุดออกมา ต้องบอกไว้นิดนึง มันเป็นภาพจากของเล่นนะคะ เห็นไหม มันมาจาก Monsterverse นะคะ ภาพข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้มาตัวเดียวนะ มันมาสองตัวเลยค่ะ นี่ ดูเอา ภาพนี้ไม่ชัดใช่ไหม เอาแบบชัดๆกว่านี้นะ สังเกตว่าพี่คองของเรานะคะ เอวอ่อนมากนะคะ <laughs> เข้าใจโพสท่าด้วยใช่ไหม โพสยังไงให้ดูมีเอวนะคะ ดูก้นหง่อน ก้นหง่อนเล็กน้อย แต่ตัวโตขึ้นเยอะเลยเนาะ คือตอนแรกเนี่ยในหนังของ King of Monster เองเราเห็นว่า ลองดูเทียบกับฮอสิ ฮออันแบบอันกระจิ๋วเองอะเนี่ย แล้วมาเทียบกับของคองนะ นี่มาจากหนังคอง นี่คือแบบเขาถือ เขาสามารถถือฮอได้อะ แต่มันก็ยังแบบดูไซส์แล้วเนี่ยมันคนละไซส์เลย แต่ว่าด้วยภาพอันนี้นะคะ จากของเล่นที่ออกมา พี่ออมว่าคองนี่ตัวแบบตัวใหญ่มากอะ จริงๆสำหรับพี่ออมนะ ถ้าเล็กกว่านี้พี่ออมก็ไม่ขัดนะคะ เพราะว่าความได้เปรียบของ ความได้เปรียบของคองเองเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีนิ้วโป้ง เอ้ยจริงๆก็อดซิลล่าก็มีป่าวะ <laughs> แต่คือมันแบบด้วยสรีระนะคะ ด้วยสรีระของก็อดซิลล่าเนี่ย คือ power เขาเยอะก็จริงใช่ไหมมี atomic breath หรือ whatever แต่มัน มันไม่เหมือน ไม่เหมือนลิงอะ บอกไม่ถูก ลิงมันน่าจะ ฉลาด หวังว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะ พี่ออมโพสต์ไปใน Facebook คนบอกว่าไปสู้กันในเรือเหรอ ยืนไหวไหม หรือเป็นท่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่อันเนี้ยเนี่ยมันเป็นภาพของเล่นไง มันก็เลยแบบ เออ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะคะ มันอาจจะมีในหนัง หรืออาจจะไม่มีในหนังก็ได้นะ คุณ เอ็น ที เค บอกว่าทั้งคองทั้งก๊อตจิดูผอมนะคะ เหมือนไม่ค่อยได้ทานอะไรนะคะ พี่ออมลืมไปแล้วก็อดซิลล่ากินอะไรอ่ะ แต่คือเหมือนกับเขาได้เขาได้พลังมาจากพวกอะไรนิวเคลียร์ด้วยป่ะใช่ไหมแต่คองนี่ไม่รู้นะคะ บางคนก็ทีมทีมคองเยอะนะคะ ทีมก็อดก็มานะ บางคนมีมอทรามอทรานี่ bye bye ไปแล้วนะคะ แต่คิดว่าจะมาสู้กันมันจะมีแบบเรียกตัวเสริมมาป่ะเหมือนทะเลาะกันเองแล้วก็มีอะไรให้เรามารวมตัวกัน แต่พี่ออมก็คิดถึงอ่า monster เก่าๆเหมือนกันนะ เสียดายที่หนังไม่ปังชอบมอทราเช่นกันนะคะ แล้วมอทราเองยังเคยให้พลังด้วยใช่ไหมพลังแบบสุดขีดอะที่ก็อดซิลล่าเป็นตัวแบบเรืองแสงเรืองเสริงอะที่โผล่มาอีกทีหนึ่งตอนแบบตอนใกล้จะจบอะ แต่อันนี้ยังบอกไม่ถูกว่าจะเชียร์ใคร คือบางทีแบบสัตว์สู้กับคนเราก็ยังเอาใจสัตว์ <laughs> เข้าข้างสัตว์นะคะ แต่นี่สัตว์มันสู้กันเองไม่รู้อ่ะนะ ทางห้องบอกทีมคนบนเรือนะคะ คิงกิโดราจะ comeback ไหมคะพี่ออม รายได้มันไม่ค่อย work เลยนะ หมายถึงว่ารายได้ของของหนังอันที่แล้วนะคะ เขาถึงมีการไปแก้รีชง reshoot อะไรให้มันอาจจะตื่นเต้นอะไรไปหน่อย ไม่รู้ว่าจะมีออกมามีบทบาทได้ชัดหรือเปล่า แต่ถ้าถ้าจะเป็นชื่อ Godzilla versus Kong แล้วเนี่ย ไฮไลท์สองตัวนี้ก็พอแล้วนะพี่ออมว่านะคะ แต่พี่ออมว่า Godzilla เนี่ย overpower มากเลยนะ พลังเขาสุดๆนะคะ ต้องมาดูอาจจะสู้ด้วย skill ด้วยสมองก็ได้นะ เรา ape นะคะ เราลิง น้องคองแขนยาวนะคะ ให้เอามือยันหัวไว้นะคะ พี่จีนวิวไฟเดอร์คาดว่า Godzilla เหล็กจะมาเป็นตัวแปรสำคัญนะคะ อันนี้เราก็ต้องรอเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ตอนแรกมันจะฉายในเดือน November นะคะ พฤศจิกาปีนี้ แต่ว่ามันไม่มีตัวอย่างอะไรออกมาเลย ถ้ามีตัวอย่างเนี่ย มันจะได้มีพอมาแบบ แย้มๆสักนิดหน่อยว่า storyline มันจะเป็นยังไงนะคะ อย่างที่ภาพที่เราเห็นจากกองถ่าย ก็มีนักแสดงนะคะ ก็คืออเล็กซานดราสกากาดคนนี้เล่นเรื่อง True Blood มานะ แล้วก็เล่นเรื่องทาซานด้วย ภาพนี้รู้สึกว่าน่าเกลียดจังเลยนะคะ อีกคนนึงก็คือ เอซ่าไอซ่ากอนซาเลส คนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะเดทกับ น้องชลมีอะไรอยู่ด้วยนะคะ นี่ภาพนี้ภาพจากกองถ่ายนะคะ ดูสังเกตว่าจะเป็นหน่วยงานเป็นน่าจะเป็นทีมแบบทีมพิเศษอะ ไม่รู้ว่าจะมาเดียวกับเรื่องสัตว์โดยตรง หรือว่าจะมาเดียวกับเรื่อง aftermath ที่ มันไปทำลายล้างสถานที่ต่างๆนะคะแต่ดูเครื่องแบบดูอวกาศดีนะคะ เหมือนเป็น agent อะไรสักอย่างนะ แต่สีมันไม่ใช่แบบ agent รัฐบาล อาจจะเป็นเป็นของเขามีหน่วยงานพี่ออมก็ลืมไปแล้วที่ดูหนังนานจัดชื่ออะไรนะหน่วยงานนั้นน่ะ นึกไม่ออกใครนึกออกบอกพี่ออมบ้างนะคะ คุณมิมิบอกว่าคองน่าจะพลิ้วไหวเหนือสายน้ำนะคะ คองตัวนี้มาจากเรื่องที่บรีลาสันเล่นใช่ไหมครับ หรือคนละอันกัน อันเดียวกันนะคะ เพราะว่าอันที่บรีเล่นเนี่ย มันยังเด็กๆ มันยังไม่แบบ มันยังไม่โตเต็มวัยใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้โตเต็มวัยแล้วก็สูงขึ้นนะคะ รู้สึกว่าในภาคนั้นที่บรีเล่นเนี่ย เขาจะสูงประมาณสามสิบเมตรมั้ง แต่อันนี้เนี่ย ขึ้นมาเท่ากันเลยนะคะ มีคนเขาทำชาร์ตไว้นะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป๊ะแค่ไหนหรือเปล่านะ ไล่ๆมานะคะ สุดยอด นี่เกินเท่าเลยนะเนี่ย แล้วมันจะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย น่าสงสาร คือกลัวว่าจะสงสารอ่าคอง เพราะในแง่มุมของสัตว์เนี่ย เขาจะมีความคล้ายมนุษย์มากกว่าใช่ไหม สีนงสีหน้าอย่างก็อดซิลล่าอย่างเงี้ย สีหน้ามันจะไม่ชัดมากอ่ะ มันจะเน้นคนที่ส่งอารมณ์ไปมากกว่า อย่างตอนอ่าล่าสุด King of Monster พี่อมก็มีการซึ้งๆเล็กน้อยนะ ตอนที่แบบมีใครแบบไปเสียสละชีวิตแล้วเอามือไปจับก็อดซิลล่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็อินแต่มันมีคนให้เราให้เรา project อารมณ์ไปนึกออกไหม คือหน้ามันไม่เหมือนลิงอะแต่ถ้าลิงเจ็บปวดพี่ออมว่าเราน่าจะเห็นได้ชัดกว่านะคะ แต่อันนี้ก็เชียร์ทั้งคู่ตอนนี้ยังเลือกไม่ถูก <laughs> ยังเลือกไม่ถูกว่าจะเชียร์ใครนะคะ แต่สิ่งที่พี่ออมเป็นห่วงนะ สิ่งที่พี่ออมเป็นห่วงก็คือนึกถึงเรื่อง King of Monster เนี่ย มันจะมี storyline เกี่ยวกับมนุษย์ ซึ่งบางครั้งเราก็แบบรำคาญเล็กน้อยใช่ไหม หวังว่าเขาจะเอาข้อที่มีคนตินะคะ เอามาปรับปรุงในหนังเรื่องใหม่ ไหนๆเราจะมาได้แบบไฮไลท์ทั้งสองตัวนี้แล้วเนี่ย ก็อย่าให้เอาแบบดราม่ามนุษย์มาเยอะจนเกินไปอ่ะ อยากให้แบบ monster เด่นๆเยอะๆนะคะ อยากได้ฉากแอคชั่นมันๆด้วยแหละ ขนาดแบบไม่ใช่หนังในแฟรนไชส์นี้นะคะ ลองนึกถึง King Kong อ่ะ ที่ไนโอมิวัตเล่นที่แบบต่อสู้กับไดโนเสาร์อย่างเงี้ย พี่อมก็ยังประทับใจเลยนะ <laughs> รู้สึกชอบมากนะคะ แล้วในหนังเองของคองอ่ะ เขาก็มีสู้กับตัว ตัวอะไรนะ โคโมโด ตัวเนี่ย อย่างเงี้ย ก็โอเคอะ คืออยากได้เห็นแบบสู้กันเดือดๆนะคะ อยากให้มาไฮไลท์ อันนี้ก็ต้องฝากฝังผู้กำกับ แต่บอกตรงๆก็ไม่แน่ใจว่าไว้ใจผู้กำกับหรือเปล่านะคะ ผู้กำกับคนนี้เนี่ย เคยกำกับหนังเรื่อง วี เอช เอส มาภาคหนึ่งภาคสอง กำกับ You Are Next นะคะ แล้วก็ก็กำกับ Death Note ด้วย ซึ่ง Death Note เนี่ยไม่โดนเลยนะ หวังว่าจะ work นะคะ หวังว่าจะ work นะคะ มีคนบอกว่า โอ้โห Death Note Netflix นะคะ อันนี้ถ้าพี่ออมตกหล่นคอมเมนต์ใครไปนะ ยังไงขออภัยด้วยนะคะ บางทีมันแบบมองไม่ทันนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะ ignore ใครนะคะ มีคนขอให้ไททันซัดกันเกินสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ อยากให้สู้กันตอนกลางวัน ไม่เอาแบบมืดๆใช่ไหมแต่ภาคที่แล้วเนี่ยภาคที่แล้วมันจะสู้ตอนมืดมืดมืดซะเยอะคือถ้ามืดมันก็จะช่วยในการแบบ เรื่องเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ใช่ไหมมันก็จะมีการซ่อนๆบังๆกันได้ แต่อันนี้ต้องรอกันอีกนานเลยอะ ถามทางบ้านดีกว่าคิดว่าพฤษภาปีหน้าเนี่ยจะได้ดูไหมนะคะ สิ่งที่พี่ออมกลัวก็คือไอ้หนังที่จะฉายในปีนี้อ่ะ มันยังไม่ฉาย สรุปมันก็ต้องมาแบบเลื่อนเถิบๆกันไปหมดอ่ะมู่หลานก็ไปนะคะเทเน็ตก็ไปนะคะคุณแม่กับสองคุณแม่นี่ก็เลื่อนไปยาวๆคือถ้ามันต้องมีการเลื่อนอีกมันก็ต้องแบบ เลื่อนไปหมดเลยอ่ะ เราไม่แน่ใจว่าทางฮอลลีวูดเองเนี่ยเขาจะสามารถแบบ มองดูช่องทางการขายใหม่ๆได้หรือเปล่า คือถ้าฉายแบบขายออนไลน์อย่างเงี้ย ในแต่ละประเทศมันมี structure พอให้คนจ่ายแบบถูกกฎหมายไหมไม่งั้นโดนซูมบานนะคะคือก็ต้องแบบมันก็ยุ่งยากในการหาแบบสัญญาอีกเนาะ แต่กลัวกลัวไม่ได้ดูนะคะ บ้านเรายังไม่เยอะใช่ไหมแต่ว่าถึงบ้านเราเนี่ยผู้ติดเชื้อไม่เยอะแต่ต้องดูประเทศอื่นนะคะประเทศแบบหลักๆที่เป็นตลาดใหญ่ๆอย่างเงี้ยอเมริกา แอล เอ นิวยอร์กหรือว่าอังกฤษเองก็ดูสาหัสสากรรจ์กันอยู่นะคะ อ่าโอเคตอนนี้ถึงช่วง Bonus นะคะใครอยากจะถามอะไรถามมาได้เลยนะจ๊ะ Fantastic Beasts มีอะไรคืบหน้าไหมคะ ดูเหมือนจะนิ่งๆอยู่นะคะเพราะช่วงนี้มี เรื่องคดีความของ Johnny Depp กับ Amber Heard พี่อมว่าเขาก็ต้องรอดูพวก ลาดเหลานะคะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ย Fantastic Beasts เอซ่าเองที่มีเรื่องมีราวอยู่ที่ไอซ์แลนด์เนี่ยตอนนั้นเหมือนจะเป็น pre-production ของ Fantastic Beasts แล้วนะเพราะเขาถ่ายกันที่ไอซ์แลนด์นะคะแต่ว่าก็มีดราม่าบีบคอผู้หญิงแล้วก็ มีการแบบกักตรงกักตัวอะไรกันก็เงียบๆไปนะคะ คุณแบมบี้ถามว่าพี่อ้อมดูได้เลย เดี๋ยวสั่นกันพี่อ้อมได้ดู Snowpiercer ไหมคะชอบนะคะชอบ Snowpiercer ใน Netflix ใช่ไหม คือตอนแรกอะดูตอนสองตอนสามตอนก็ยังรู้สึกไม่ค่อยอินจะบอกว่าไม่อินกับพระเอกนะคะ เพราะว่า ไม่รู้สิ ในเรื่องการแสดง acting อย่างเงี้ยเราเห็นเจนนิเฟอร์คอนเนลลี่ใช่ไหม ที่เล่นชื่ออะไรในนั้นวะ จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะผู้หญิงอ่ะคนคุม train อ่ะเมลิน่า or something นะเขาเล่นดีมากอ่ะเขาเล่นดีจนคนอื่นดูด้อยอ่ะบอกไม่ถูก ก็เลยรู้สึกเฉยๆแต่พอดูไปดูมานะคะยิ่งยิ่งตอนหลังๆเนี่ย สนุกสนุกอินด้วยนะคะชอบรอดูซีซั่นสองนะคะ เขาถ่ายทำเกือบจะเสร็จแล้วนะคะ Snowpiercer เพราะฉะนั้นใครคิดว่าแบบไม่อยากดูกลัวโดน cancel อันนี้เราได้ดูซีซั่นสองต่อไปดูกันซะนะคะ อ่าคุณโซนะคะบอกว่าเมลานี่ค่ะ thank you นะคะ มีซีรีส์อะไรอีกไหมแนะนำพี่ออมหน่อย พี่ออมดู Curse อยู่นะคะ ที่แคทเธอรีนแลงฟอร์ดเล่นน่ะ แต่ชื่อเขาแบบอะไรว่านีมุย แล้วได้ฟังอะไรมุยมุย อ๋อ ชื่อนีมุย โอเค ดูไปแค่สามตอนยังไม่ค่อยอินนะคะ ใครดูจบแล้วมั่ง คือแบบตอนหลังๆดีขึ้นไหมนะคะ คือเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าดูอะไรไม่ว่าจะหนังดีแค่ไหนก็ เหมือนเราดูสิบห้านาทีอะแล้วเราก็เอาเปลี่ยนเรื่องดีกว่า สิบห้านาที เอาเปลี่ยนเรื่องอีกแล้ว ไม่มีสมาธิเลยนะคะ สมาธิสั้นนะคะ เพอร์พิวันนะคะ ระหว่างหมดโควิดกับ Disney Plus เข้าไทยอะไรจะเกิดก่อนคะ เบื่อมาก เออ เรามาอัปเดต Disney Plus นิดนึงไหม ตอนแรกมีการลือๆกันใช่ไหม บอกว่า อาจจะเลื่อน แต่อันนี้นะคะ เขาบอกแล้วนะว่าจะไม่เลื่อนนะคะ จะฉายปลายปีนี้นะคะ WandaVision แล้วก็ Disney Plus แสดงว่า เราได้ดู ของเอเชียเองก็มีการเคลื่อนไหวบ้างเล็กน้อยในฝั่งสิงคโปร์นะ เราก็มีสิทธิ์จะได้ดูนะคะ เตรียมตังกันไว้ให้พร้อมนะคะ หรือไม่ก็ไปหา Family มันอาจจะมีพวก Family Plan หาคนช่วยกันหารนะคะ ไปดูเพื่อนก็รอดูอยู่ รอดูอันนี้นะคะ WandaVision กับ แซมบัค ชื่ออะไรนะ Falcon and Winter Soldier รออยู่นะคะ ทีพอตนะคะ บอกว่า Wanda ไม่เลื่อน แสดงว่า Widow ก็คงไม่เลื่อนนะคะ มันคนละดิส มันคนละช่องทางกันเลยนะ เพราะว่า Black Widow เนี่ยช่องทางเขาก็คือโรงหนัง แต่ว่า WandaVision เนี่ยช่องทางของเขาก็คือทีวีนะคะ คุณมิกกี้ถามว่าสัปดาห์หน้าจะไปดู Peninsula ไหม อันนี้รู้สึกว่า Train to Busan ใช่ไหมคะ มันเป็น มันเป็นภาคก่อนหรือเป็นภาคต่ออะพี่ยังไม่แน่ใจ แต่ดูนะคะ ถ้าเป็นหนังเรื่องนี้คงดู เพราะว่าชอบภาคแรก มากนะคะ อิน อิน คุณเด่นชัยช่วงหลังมาดูซีรีส์ทุกสาย พี่อ้อมอยากไปดูไอ้เนี่ย อยากดูเกาหลีมากขึ้น จริงๆก็ดูบ้างนะ แต่ก็ไม่ ไม่ได้ดูเยอะเลยอะ คือถ้าเทียบกับชาวบ้านชาวเมืองอะไรเงี้ย มันชื่ออะไรนะที่ดู Kingdom ป่ะ ที่มันเป็นซอมบี้อ่ะ อันนั้นก็ดูนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่แบบเป็นทหารเกาหลีเหนือ อันนี้ก็ดูนะคะ ก็ดูอยู่บ้างอ่ะ แต่บางทีมันไม่ เราจะไม่ได้เลือกเองตั้งแต่แรกไง นึกออกไหม เวกาบอลก็ดู แนวแบบนี้ดู ชอบ แต่บางทีมันแบบ มันขึ้นอยู่กับว่าห้านาทีแรกพี่ออมดูแล้วมันอินหรือเปล่าไง ถ้าห้านาทีแรกไม่อินเนี่ยบางทีพี่ออมก็เปลี่ยนละ ไปดูอย่างอื่นนะคะ บางครั้งจะดู Netflix ก็ใช้เวลาเลือกประมาณเป็นชั่วโมงอะกว่าจะได้เลือกหนังนะ แล้วบางทีเลือกเป็นชั่วโมงยังไม่พอนะ กลับไปดูอะไรที่เราเคยดูแล้ว เนาะอย่างเช่นแบบเอา Dark ฉันดูหลายรอบแล้วยังยังไม่เคลียร์ <laughs> พอดูอีกนะคะ คุณอาเลสนะคะ บอกว่าเป็นภาคต่อแต่ไม่ได้เกี่ยวกับภาคแรกเท่าไหร่ นักแสดงใหม่หมดเลย พูดถึง Peninsula ใช่ไหม มันก็อาจจะเป็นแบบแค่โลกเดียวกันใช่ไหม เป็นโลกของที่ภาคแรกทำไว้แต่ว่า Cast Curse ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะ มีคนพูดถึง The Crown นะคะ The Crown พี่อมดูเรียบร้อยแล้วนะคะ อยากดูตอนซีซั่นที่มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ อันเนี้ยน่าจะเดือดมาก เพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตของของ Queen Elizabeth เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของไดอาน่าเอง เรื่องราวที่วังไฟไหม้แล้วก็ จะมาขอตังค์ซ่อมอ่ะ แล้วประชาชนไม่ยอมนะคะ แล้วก็คนเรียกร้องให้ควีนเสียภาษี คือแบบช่วงเนี้ยอยากจะเห็นรอรอรอซีซั่นโฟร์นะคะ The Crown ของไทยคงไม่มีใครกล้าทำ คุณกรศิลป์บอกว่าเมื่อไหร่หนังไทยซีรีส์ลง Netflix จะดีบ้างที่ผ่านมาไม่ดีเลยนะคะ พี่อ้อมว่ามันก็คงจะมีผสมกันอะในแง่มุมของคุณภาพใช่ไหม เพราะ Netflix มี ซีรีส์มีหนังเยอะก็จริงขยะก็เยอะนะคะ ของดีๆก็เยอะมันก็ต้องปนๆกันไปนะคะ ของซีรีส์ไทยที่พี่ออมได้ดูใน Netflix ก็คืออะไรอะ The Gifted ป้าที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ดูนะคะ ก็พอโอเคอ่ะ มันมีช่วง โทนที่มันแบบผสมปนเปกันไปบ้าง แต่ก็คงพอได้มั้ง แล้วก็ที่ดูก็คือเคว้งนะคะ เคว้งนี่รู้สึกว่า เหมือนเขาจบเร็วไปอ่ะ รู้สึกมันมันเหมือนจบก่อนจะเป็น Final Episode อะบอกไม่ถูก อันนี้จบแบบ Cliffhanger มาก จะมีไหมใครรู้ไหมจะมีเคว้งต่อไหมนะคะ ชอบขยะก็เยอะ พูดถึง New Mutant หน่อยครับ New New Mutant นี่เป็น ไม่อยากจะทักอะไรมากกับ New Mutant นะคะ ทักอีกเดี๋ยวก็เลื่อนอีกเดี๋ยวก็เลื่อนอีก แต่ว่าอ๋อถ้าใครชอบ New Mutant เขาจะไป Comic Con at Home นะคะ Comic Con รู้สึกว่าวันที่ยี่สิบกว่าๆเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยที่จะถึงอาทิตย์หน้าได้มั้ง เออ จะมี panel นะคะ เขาน่าจะมีออกมาพูดถึง New Mutant บ้าง อย่างน้อยก็อาจจะมาบอกว่าอ่ะเลื่อนไปล่าสุดจะเลื่อนไปไหน หรือว่า จะลงขายออนไลน์ไม่รู้เหมือนกัน มาสักทีเถอะอยากดูน้องจอยแล้วนะคะ เคว้งไม่มีต่อแล้วครับ จากปากผู้กำกับเองนะคะ โถ คุณมิมีบอกแต่ซีรีส์วายเราตีตลาดจีนญี่ปุ่นเกาหลีกระจายเลยนะคะ เออ แต่ถือว่าเป็นการเปิดกว้างที่ดีนะ สมัยก่อนตอนพี่ออมอ้อๆเนี่ย ซีรีส์ถ้าแบบชายชายไม่รู้นะ แต่คือหญิงหญิงอะน้อยมากอะ พี่ออมนับได้เลยอะ คือรู้จักทุกเรื่องนะคะ แต่ตอนนี้ตอนนี้มันเปิดกว้างมาก ไม่ว่าจะเป็นชายชายหรือหญิงหญิงใช่ไหม เรามี choice แล้วอะ คนที่ชอบแนวพวกนี้นะ เรามี choice ที่จะเลือกดูหรือไม่ดูก็ได้ คือสมัยก่อนอะ มันแบบน้อยมากอะ ซีรีส์ร้อยเรื่อง อาจจะมีสักสองเรื่องที่มาแตะเรื่องพวกนี้ แล้วมันเหมือนกับ ถ้าเราอยากจะดูหาอะไรที่มันแบบมาเสพอะไรพวกเนี้ย <laughs> ไม่มี choice ค่ะ เราก็ต้องดูสองเรื่องนั้น แต่ตอนนี้แบบบานอย่างชายชายอย่างเงี้ย กาดเกลื่อนเต็มไปหมดนะคะ หญิงหญิงก็เยอะขึ้นนะคะ แต่บ้านเรารู้สึกว่าจะเน้นชายชายมากกว่านะ อยากจะให้มันเน้นเรื่องสาวๆบ้างก็ดีนะคะ เป็นคนที่จูนกับซีรีส์วายไทยไม่ได้สักเรื่องเลย อยากอินเหมือนคนอื่นบ้าง ดูแล้วมีแต่ความเอ๊ะเอ๊ะตลอดทางนะ กอสิน พี่ออมซัมเมอร์หน้าเดือดแน่ มีอะไรเข้าบ้างครับ มันขึ้นอยู่กับว่านะคะ ปีนี้อะไรจะได้ฉายบ้าง เพราะไม่งั้นเนี่ย อะไรที่มันไม่ฉายหรือว่าเลื่อนๆไปอ่ะ มันก็จะไปแทรกๆกันอีกอ่ะ หรือไม่ก็ต้องไปหาวันหลังจากนั้น แต่พี่ออมว่าถ้าเขาหาวันแบบข้ามที่มันมีตารางของปีหน้าอยู่แล้วอ่ะ ไอ้หนังที่ดองมามันก็จะเสื่อมอ่ะ มันก็จะความรู้สึกเหมือน New Mutants ที่แบบ โอ้โห cast ตั้งแต่อ้อๆตอนนี้ cast สาวกันหมดแล้วนะคะ เรื่องตารางวันไม่ค่อยอยากจะพูด เพราะว่ามีวี่แววที่จะเลื่อนอยู่ตลอดเวลานะคะ แบมบี้ พี่ว่า พี่ว่า Snowpiercer สอง จะมาเมื่อไหร่คะ หนูยังอินอยู่เลย เป็นปีนะคะของ Netflix อะเวลารอ อย่างน้อยเป็นปีนะคะ ไอ้ Snowpiercer เนี่ยเขาถ่ายทำซีซั่นสองเกือบจะเสร็จแล้ว แต่ว่ามันมีโควิดก่อนนะคะ ก็คือไม่รู้ว่าเขาจะต้องนัดกันมาถ่ายได้อีกเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่มาชัวร์เราเป็นปีๆเรานิดเล็กเล็กน้อยนะคะ อยากเจอพี่ออมต้องทำยังไงครับ อยากกอดอยากถ่ายรูปครับ กอดค่ะกอด เราเป็นแบบ social hugging นะคะ <laughs> กอดตรงนี้แทน พี่ออมไม่ค่อยออกจากบ้านนะคะ คุณชมน่านนะคะ thank you นะคะ ที่เป็น member บ้านเราจะได้ดูตอนไหนคะ Black Widow ตอนนี้นะคะ ตารางมันถูกเลื่อนมาอยู่ที่เดือนตุลานะคะ คือถ้ามันไม่เลื่อนไปอีกเนี่ย ในเดือนตุลาเราจะเห็นสองแม่เลย ต้นเดือนนะคะ คุณแม่วันเดอร์ แล้วก็ปลายเดือนเนี่ย คุณแม่สกาเลตนะคะ Black Widow นะคะ คุณลิฟลองไม่มีหนังมาเวลแลดูพี่ออมเหงาเหงา Yes เหงานิดหน่อย คุณธนเจนะคะ พี่ออมไปดูมู่หลานไหมครับ เห็นข่าวเริ่มมีกระแสแบน เพราะนักแสดงความ นักแสดงแสดงความเห็นที่จีนนะคะ พี่ออมดูนะคะ แต่ถ้าใครจะไม่ดู พี่ออมก็ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นแบบมันเป็นสิทธิ์ของเราในในการเลือกที่จะบริโภค คนที่สามารถแยกได้ก็แยกไปนะคะ คนที่ ดูแล้วตะขิดตะขวงใจก็ไม่ต้องดูนะคะ แต่พี่ออมคงส่วนตัวแล้วไม่ได้พี่ออมไม่ได้ต่อต้านอะไรนะคะ มันมีเรื่องให้ต่อต้านเยอะอะใช่ไหม จะใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ย เราใส่แบบ fast fashion เอช แอนด์ เอ็ม ใช่ไหม Esprit Gap หรืออะไรแบบเนี้ย พวกนี้เขาแบบจ้าง slave มาจ้างแบบเด็กๆอ่ะ เด็ก under age มาทำอย่างเงี้ย ถ้าเราใส่เสื้อพวกนั้นเราสนับสนุนด้วยไหม คือถ้าคิดเยอะคงไม่ได้ทำอะไรกันนะคะ <laughs> แต่ถ้าใครสะดวกทำก็ทำพี่ออมแบบไม่ขัด นับถือเสรีภาพทุกคนนะคะ นับถือ choice นับถือ choice นะคะ คลิปนี้นะคะพี่ออมก็ต้องไปก่อน thank you ทุก thank you ทำไมรู้สึกสำเนียง ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่เข้ามาดูจนถึงท้ายคลิปนะ ดึกดึกดื่นดื่นตอนนี้ สี่ทุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้ฝันดี นอนหลับเต็มอิ่มพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เดี๋ยววืบได้นะ นอนดึกๆมากๆ ก็หวังว่ามันจะมีข่าวหนังอะไรออกมา เราจะได้เจอกันคลิปหน้าไวๆนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ Love you นะ Bye Thank you member ทุกคนด้วยนะคะ ที่มาทักทายกัน